ครับ
ไอ้ดึงได้เลยเต็มที่เลยครับ ผีทองที่รัก
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับผมพูดเหนือได้ไหม
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเลยสัมภาษณ์เป็นภาษาเหนือเลยดีกว่าเนาะไอ้บอสเนาะไอ้บอสรู้จักเอคาได้เลยครับ
ครับผม อ่าในสื่อ TikTok ครับ
ในสื่อ TikTok
ครับหันมาเมินเลยครับก็คือลูกค้ารีวิวว่าเออรถคุณภาพโอเคดีเลยอะครับลองมาดู
ครับผม ดูศึกษาหลายตี้ครับพี่
คือบ่ได้ดูที่ไหนเลยครับก็คือมาดูที่นี่เลยที่ครับเจาะจงมาเลยครับอ่าทุกคนบริการดีมากครับตรงนี้ครับ
เราซึก จอโจมาเลย ทุกคน เห็นรถปุ๊บซื้อสดขอรับรถกลับบ้านทันทีเลยงั้นวันนี้เราอู้เมืองกันดีกว่า
ครับผม
นี่ อ่ะ เปิดเปิดแล้วอ่ะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรามารีวิวลูกค้า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอสวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีพี่ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อบอสครับ
ไอจื้อบอสเนาะไอบอสลูกไหนมา
ชื่อบอสครับผม ลูกมาจากแม่อายครับผม
ลุกมาจากแม่อาย
ครับ
พี่บอสเขาหาว่าผมพูดเหนือได้ไหม วันนี้เดี๋ยวเลยสัมภาษณ์เป็นภาษาเหนือเลยดีกว่าเนาะไอบอสเนาะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากเลย ไอบอสรู้จักเอคาได้เลยครับ
อ่าในสื่อ TikTok ครับ
ในสื่อ TikTok
ครับหัน
เห็นผมไลฟ์สดเลยอ่ะ
แม่นครับหันไอ้ไล่สดตัวครับก็คือหันมาเมินเลยครับก็คือลูกค้ารีวิวว่าเออรถคุณภาพโอเคดีเลยอะครับก็เลยแบบลองมาดู
โอ้ ครับผม ครับผม ดูศึกษาหลายตี้ครับพี่
คือบ่ได้ดูที่ไหนเลยครับก็คือมาดูที่นี่เลยที่ครับเจาะจงมาเลยครับ
เราซึก จอโจมาเลย มาแล้วตรงปกอย่างที่เห็นในไลฟ์ไหม
ตรงปกครับ
ตรงปกนะครับ
ครับผมรถรถสวยรถเยอะครับรถสวยรถงามครับ
รถเยอะไหมพี่ผมถามหน่อย เยอะนะครับ แล้วเราอ่าน้องๆไอ้ดูแลดีครับ
ดูแลรถอ่าทุกคนบริการดีมากครับตรงนี้ครับ
ผม ผมเดี๋ยวเดี๋ยวปัดเมืองปัดแลดไทย
อ่า <laughs> ครับ
โอเค ขอบคุณมากเลย แล้ววันนี้นะครับ
ครับ
พี่บอสนะครับ มาจากแม่อาย เห็นรถปุ๊บซื้อสดขอรับรถกลับบ้านทันทีเลย แล้ววันนี้นะครับ กิจกรรมเดือนนี้เรามีจับฉลากด้วยก็เลยอยากให้พี่บอสรับเลยเดี๋ยวมาลุ้นกับพี่บอสพร้อมกันนะครับ อยากให้พี่บอสได้ของรางวัลใหญ่ ๆ ด้วยนะครับ มาดึงดาวเลย พี่อยากให้แฟนดึงดาวหรือว่าพี่ดึง
อ่าเอาผมดึงเองก็ได้ครับอ่ากี่ดวงครับดวงดวงเดียวใช่ไหมครับ
โอเคนะครับไอดึงเลย ดวงเดียวครับดวงเดียวครับ
โอเคครับ
ไอดึงได้เลยเต็มที่เลยครับ ผีทองที่รัก
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ทีวีห้าสิบห้านิ้ว กระทะไฟฟ้า เอส เอฟ พี Smart Home
อ่านี่ครับ
อ๋อ นี่นะครับ โอเคครับ อ่า มา
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับไอ้บอสคัรับ
คร บ
ไอ้บอสขอบคุณมากไอ้บอสผมขอสั้นๆ
ครับขอบคุณครับ
มีอย่างฝากบอกคนที่กำลังมองหารถงามๆอยู่ครับ
อ่าคนไหนที่สนใจรถนะครับผมแนะนำร้านร้านตรงนี้นะครับ เอ เค เอ เค Car นะครับคือรถทุกคันดูด้วยสายตาดูแบบมีคุณภาพสูงครับรถทุกคันงามครับ
ขอบคุณมากเลยครับไอ้บอส
ยอมรับครับ ครับ
ยังไงก็เฮงๆรวยๆ โชคดีมีชัยนะครับ แล้วมีอย่างที่ผมดูแลบอกได้เลยนะแล้วหวังว่าผมจะได้ดูแลไอ้บอสคันต่อๆไปเลย
ครับ ครับผมครับ ครับผมครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ